มาพูดคุยกับคุณหนูดีในประเด็นร้อนวันนี้กันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่านะคะ เมื่อวานนี้ก็เรียกได้ว่าโอ้โห การดูย้อนหลังการดูสดเนี่ยร้อนฉ่าสุดๆไปเลยนะคะ กับกรณีเรื่องของการขออำนาจศาลในการปกปกครองบุตรนั่นเอง คุณหนูดีเองก็เปิดโรงเรียนอนุบาลเนาะ แล้วก็อาจจะได้เห็นภาพครอบครัวในแบบที่หลากหลาย เช่น คุณพ่อคุณแม่ยังอยู่ด้วยกัน หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ได้แยกทางกันแล้ว แล้วก็มีการจัดสรรในการที่จะมารับมาส่งลูกใครเป็นผู้ดูแล ในฐานะคุณครูที่เรามองดูอยู่ข้างนอกเนี่ยค่ะ สถานภาพครอบครัวที่มีการแยกจากกัน แล้วก็มีการ เรียกว่ามีอำนาจในการปกครองลูกในแต่ละแบบที่คุณหนูดีได้เจอเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง
ต้องบอกเลยว่ามันมีหลากหลายจริงๆนะคะคุณผู้ฟังแล้วก็เอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยหนูดีเลยคิดว่าในในสังคมปัจจุบันเนี่ยค่ะเราอาจจะไม่เวลาเราพูดถึงครอบครัวว่าอ๋อครอบครัวที่มีพร้อมใช้คำว่าพ่อแม่ลูกเนี่ยบางทีมันอาจจะเหมือนกับว่าเป็นการไปตีตรากับครอบครัวที่เขาไม่ใช่แบบนี้แล้วให้เขารู้สึกไม่ปกติ หนูดีก็เลยคิดว่ามันครอบครัวหลากหลายจริงๆอย่างนานมาแล้วตั้งแต่ยังเรียนอยู่อเมริกาเลยยุคที่ดิฉันมาเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยอ่ะยุคนั้นครอบครัวที่มีเยอะมากที่สุดรูปแบบหนึ่งก็คือครอบครัวแม่เลี้ยงเดี่ยวคือ single mom family เนาะแล้วก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวในชนิดที่เรียกว่าเอ่อคุณพ่อหายแซมหายสอยด้วยนะ เพราะว่าบางทีถึงแม้ว่า ศาลมีคำสั่งว่าคุณพ่อต้องช่วยจ่ายเนี่ยแต่ว่าดิฉันก็เพิ่งได้เรียนรู้ในยุคนั้นนะว่าคำว่า law กับ enforcement เนี่ยมันต่างกัน law
อื ม
ว่าฝั่งกฎหมายเนาะฝั่งกฎหมายเอาไปขึ้นศาลศาลสั่งแต่เวลาที่สั่งเนี่ยเอาทำไม่ทำเนี่ยมันต้องมีคนไปตามกำกับบังคับถ้าคนนั้นไม่ยอมทำ
ค่ะ
คือฝั่งของตำรวจเนาะที่เรียกว่า enforcement
อ่า ค่ะ
ก็เลยแบบอ๋อมันต้องประกบคู่กันแล้วก็เลยจะจะค่อนข้างนับถือผู้หญิงหลายๆคนที่แบบเอ้าเออเวลาเด็กจะเกิดเนี่ยจะต้องมีทั้ง ดี เอ็น เอ สองฝั่งเนาะฝั่งเอ่อผู้ปกครองสองฝั่ง
ค่ะ
ใช่ไหมคะแต่พอเกิดมาจริงๆเนี่ยหลายๆครั้งที่อีกฝ่ายหนึ่งเขาหายไปก็คุณแม่ก็ยืนหยัดเนาะสู้คนเดียวก็เลยแบบอ๋อเออเวลาที่บอกว่าครอบครัวเราจะห้ามคิดไปทันทีว่าคำว่าครอบครัวห้ามมีภาพผุดว่าชายหนึ่งหญิงหนึ่งแล้วก็เด็กหนึ่งเพราะบางทีอาจจะเป็นชายหนึ่งชายหนึ่งเด็กหนึ่งหรือหญิงหนึ่งหญิงหนึ่งเด็กหนึ่งหรือแค่หญิงหนึ่งเด็กหนึ่งชายหนึ่งเด็กคือแบบโอ้มันหลากหลายมากเมืองไทยก็เริ่มกลายเป็นแบบนั้นซึ่งหนูดีคิดว่า ก็ก็ดีแล้วนะคะก็ดีแล้วที่ที่ความหลากหลายมันเป็นอะไรที่ที่คนยอมรับได้มากขึ้นแล้วดิฉันก็จะเห็นแบบเออบางทีแบบคุณพ่อคุณแม่เริ่มมาโรงเรียนดิฉันด้วยกันในที่สุดเขาแยกกันแต่ว่าเขาสลับกันมารับมาส่งเขายังพูดจากันได้ดียังน่ารักกับลูกหนูดีก็คิดว่ามันดีจังเลยที่เขา เขาคือมันอยู่ที่นิสัยดั้งเดิมนะคุณปูเป้ว่าเขาเป็นคนแฟร์แค่ไหนโอเคบทบาทสามีภรรยาจบลงแต่บทบาทคนที่ดูแลเด็กไม่จบนะเออเขาก็มีวุฒิภาวะแล้วก็ดำเนินบทบาทนั้นต่ออะไรเงี้ยดิฉันแบบเฝ้ามองด้วยความหลายๆบ้านดิฉันเฝ้ามองด้วยความประทับใจนะว่าวุฒิภาวะเขาสูงมากอะไรประมาณนี้ค่ะอันนี้จากมุมของหนูดี
ค่ะ อ่า
ปูเป้คิดว่ายังไงบ้างกับกับสถานการณ์เหตุการณ์ที่เราเห็นอยู่ในในเมื่อวานนี้แล้วก็วันนี้เลย
คือที่เราเราเห็นอยู่เนี่ยคือต้องบอกว่าส่วนมากที่เราเจอประประเภทว่าคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเนี่ยมักจะเลี้ยงเดี่ยวด้วยตัวเองคือกัดฟันทำงานหนักเพราะว่าไม่ได้รับเงินสนับสนุนในกรณีนี้เนี่ยพอเริ่มมีความจริงกระจ่างเข้ามานิดๆหน่อยๆก็ทำให้หลายคนมองว่าอ้าวก็คือได้รับเงินสนับสนุนในจำนวนที่มากเลยทีเดียวแล้วนะฮะแต่คำว่ามากน้อยก็แล้วแต่ความพอดีความรู้สึกพอใจของแต่ละคนการที่มีการขออนุญาตย้ายโรงเรียนได้ไหมเนื่องจากค่าเทอมมีราคาสูงไปไปในอีกโรงเรียนหนึ่งที่ค่าเทอมอาจจะถูกกว่าหน่อยแต่คุณภาพอะไรนั้นก็ยังคงสามารถที่จะสั่งสอนบุตรหลานได้ออกมาดีเหมือนเดิมแต่อีกฝ่ายมองว่าเป็นการลดคุณภาพชีวิตหรืออะไรต่างๆเนี่ยคือความพอดีของแต่ละคนจุดที่พอใจอ่ะมันมันต่างกันนะฮะก็เลยทำให้มีความรู้สึกอืมน่าน่าจะลองคุยแบบประนีประนอมดีๆเพราะว่าเรื่องเรื่องนี้พอฟังฟังดูทั้งสองฝ่ายปุ๊เป้ก็ติดตามเนาะก็จะรู้สึกว่าเออเราก็พอเข้าใจทั้งทั้งสองฝ่ายแหละฝ่ายหนึ่งก็คือเขาทำงานหนักนะฮะเพื่อที่จะเอาเงินมามาใช้จ่ายในหลายๆอย่างหนึ่งในนั้นก็คือการช่วยเรื่องของการดูแลลูกด้วยแต่ทีนี้เศรษฐกิจในยุคโควิดเนี่ยมันมันกระทบจริงเราก็เข้าใจในเหตุผลที่ขออ่าลดในเรื่องค่าใช้จ่ายบางอย่างแต่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าเอ๊ะมันเป็นการลดคุณภาพชีวิตซึ่งซึ่งไม่ไม่ขอประนีประนอมเพราะว่าอยากจะให้มีสถานะในการเรียนหรือว่าการใช้ชีวิตให้มันดีๆเหมือนเดิมอันเนี้ยเราก็ไม่สามารถที่จะไปเคาะได้ว่าใครผิดใครถูกคุณหนูดี
คือในมุมของหนูดีหนูดีหนูดีเข้าใจเลยนะเรื่องความลำบากในสถานการณ์เศรษฐกิจในปัจจุบันเนาะแบบโหใครไม่เข้าใจก็แย่แล้วเนาะยุคยุคนี้เนาะมันแบบมันกระทบหลากหลายจริงๆโอเคอาจจะ
ค่ะ
ธุรกิจที่แบบดีขึ้นทันทีเลยอย่างหนูดีเพิ่งกินข้าวกับพี่คนหนึ่งก็ไม่เคยรู้ว่าเขาทำธุรกิจที่ขายเครื่องยิงวัดอุณหภูมิเวลาคนป่วยอะคุณเขาก็บอกเขาก็เขาก็ขายตัวเนี้ยเขาไม่รู้ว่าจะมีโควิดเขาก็ขายมาอยู่ก่อนหน้านี้แล้วอยู่ดีๆมีโควิด สิบเก้า โหขายดีจนของไม่เหลือเลยมีไม่พอขายเออมันมีธุรกิจอย่างนี้จริงๆที่แบบมันมันมีผลกระทบในทางดีเนาะโดยที่เขาก็ไม่ได้ตั้งตัวแต่ว่ามันก็กระทบในทางไม่ดีกับคนอื่นอีกเยอะมากทีนี้อันนึงที่หนูดีที่หนูดียังหาคำตอบไม่ได้ตอนนี้นะคะคุณปูเป้คุณผู้ฟังก็คือว่าสมมุติหนูดีเป็นพ่อเด็กสมมุตินะแล้วดิฉันเนี่ยอู้ฟู่มาโดยตลอดดิฉันก็เปย์ลูกมาโดยตลอดแต่ก็ไม่ได้ไปเซ็นรับรองอะไรไม่ยังไม่มีโอกาสได้เซ็นหรือว่า เซ็นไม่ได้กับไม่ได้เซ็นมันก็ต่างกันอย่างที่คุณพ่อบางคนบอกเนาะทีนี้เนี่ยประเด็นก็คือว่าสมมุติวันนี้ดิฉันก็ธุรกิจมีปัญหาแหละฟุบแหละเออส่งไม่ไหวจริงๆซึ่งจะบอกว่าเวลาส่งไม่ไหวอะคุณผู้ฟังถ้าใครอยู่ในช่วงต้มยำกุ้งอะวิกฤตต้มยำกุ้งเพื่อนหนูดีนี่โดนเรียกกลับจากอเมริกาเรียกกลับจากอังกฤษเรียกกลับกันเยอะมากคือแบบพ่อแม่ก็บอกว่าเออหนูแบบมันไม่ไหวแล้วกลับมาบ้านจ้าจากเอ่อดอลลาร์ยี่สิบห้าบาทกลายเป็นดอลลาร์เอ่ออัตราแลกเปลี่ยนห้าสิบบาทภายในวันเดียวคือดิฉันยังตราตรึงจิตอยู่ก็เข้าใจจริงๆว่าโอเคก็ไม่ได้เรียนแบบนี้แล้วก็กลับเนาะแต่ว่าการที่พ่อหรือแม่จนลงกระทันหันหรือว่าขาดรายได้อันเยอะเหมือนดั้งเดิมกระทันหันเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่า สิทธิหรือบทบาทในการเป็นพ่อหรือแม่มันจะต้องถูกตัดออกนะคะ
อืม
มันก็แค่คนที่บังเอิญโชคร้ายอาจจะช่วงสั้นด้วยซ้ำ เนาะ เอออันนี้ดิฉันอันอันนี้เป็นประเด็นที่แบบค่อนข้างงงนิดนึงว่าโอเค เอองั้นก็ไม่ให้สิทธิ์เอ่อตรงนี้แล้วเพราะว่าจ่ายเธอจ่ายไม่ไหวแล้วการจ่ายไม่ไหวเนี่ยไม่ใช่อยู่ดีๆจะหันเพราะว่า งบกระทันหันแต่เพราะมันก็เหตุการณ์ที่ทุกคนโดนโดนผลกระทบทั้งสิ้นอันนั้นอันหนึ่งแต่จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย คุณแม่หนูดีเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเหมือนกันนะคุณผู้ฟังแล้วก็แล้วก็ปฏิเสธเงินจากฝั่งคุณพ่อโดยสิ้นเชิงเลยนะคะไม่รับเลย
ค่ะ อ้าว ขอทราบเหตุผลหน่อย
ต้องการปกครองคนเดียวคือคุณพ่อกับแม่หนูดีเนี่ยเขาคิดไม่เหมือนกันคิดไม่เหมือนกันจริงๆจนปัจจุบันนี้เวลาไปเจอคุณพ่อก็เออเขาคิดไม่เหมือนกันจริงๆ
ค่ะ
แล้วคุณแม่ก็บอกว่าเดี๋ยวก็ไม่รับเลยเราก็รู้สึกเราไม่เข้าใจตอนเด็กนะโอ้คุณแม่เราทำไมไม่รับล่ะเป็นเราเราเอานะเพราะว่าเพราะว่าเอ่อหย่ากับฝรั่งนะคะหย่ากับฝรั่งอเมริกันเนี่ยคุณไม่ใช่แค่ได้เอ่อเงินสำหรับลูกนะคุณต้องได้ในสิ่งที่เรียกว่า alimony คือเงินเลี้ยงภรรยาด้วย
อืม
คือเป็นภรรยาเก่าฝรั่งนี่คือ
ค่ะ
คือสบายนะคะ
ค่ะ
เออกฎกฎหมายปกคุ้มครองหญิงมากอ่าคุณแม่ไม่รับเลยแล้วก็เราก็เห็นคุณแม่ไม่ได้สบายนะคุณแม่ก็ลำบากนะแต่ว่าไม่รับ เอ่อจนโตๆเนี่ยค่ะหนูดีไปเจอคุณพ่อไปอะไรบอกโอ้เราเข้าใจคุณแม่ละเพราะว่าถ้าคุณพ่อได้สิทธิปกครองหนูดีร่วมกันเนี่ยเอ่อคุณพ่อคุณแม่คิดไม่เหมือนกันเลยถ้าคุณพ่อถ้าแม่บอกขวาคุณพ่อจะบอกซ้ายอะไรประมาณเนี้ยเขาไม่เหมือนกัน ก็เลยแบบโอ้ยังยังแบบเพิ่งคุยกับคุณแม่บอกเออขอบคุณนะที่ที่ปกครองเราคนเดียวนี่คือมุมหนูดีแต่ว่าหนูดีคิดว่า ถ้าคุณพ่อคุณแม่เป็นคนที่ คิดสอดคล้องกันไปในทิศทางเดียวกันได้เนี่ยปกครองร่วมคุณก็ได้มีคนช่วยจ่ายช่วย support คุณไม่เหนื่อยคุณก็อาจจะเข้าใส่มา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณใส่ยี่สิบใส่ห้าสิบ ห้าสิบคือ ปกคำว่าพ่อแม่ช่วยกันเลี้ยงอ่ะถ้าคุณสามารถทำร่วมกันได้เนี่ยหนูดีคิดว่าเด็กได้รับผลประโยชน์มากกว่าอืมคือคิดหนูสำหรับหนูดีคิดว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่ตอนนั้นนะคุณพ่อเอ่ออาจจะพูดจา ง่ายกว่านี้นิดนึงเนี่ย
ค่ะ
หนูดูกับน้องต้องได้ประโยชน์เยอะกว่านี้มากแต่ก็ไม่เป็นไรเราก็โตขึ้นมาแล้วมีวัยเด็กที่เราชอบมากก็
อืม
ผ่านไปแต่เข้าใจนะเออแล้วคุณปูเป้คุณคิดว่าไงบ้างคะคำว่าเลี้ยงเดี่ยวไม่รับตังค์กับอ่ะปกครองร่วมกัน
คือต้องต้องบอกเลยว่าแล้วแต่คือถามว่าเรื่องครอบครัวมันซับซ้อนนะคุณหนูดีอย่างปูเป้ก็เติบโตมาก็คือคุณแม่เนี่ยเป็นฝ่ายเลี้ยงเดี่ยวแล้วคุณคุณแม่ก็คือจะบอกว่าเหมือนกับทางฝั่งคุณพ่อไม่ไม่ได้ส่งที่ส่งช่วยบ้างก็คือคุณย่าอะนะคะซึ่งเป็นแม่ของคุณพ่อเป็นคนช่วยอะไรแบบเนี้ย
เออ ค่ะ
แล้วก็คือเหมือนกับ ก็ก็ตามประสาซึ่งเราเข้าใจว่าส่วนส่วนมากถ้าสมมุตินะคุณอยู่กับคุณพ่อหรือคุณอยู่กับคุณแม่คุณก็อาจจะได้ยินฝั่งที่เลี้ยงดูเราเนี่ยเขาบ่นหรือว่าพูดในทางแง่ลบบ้างกับอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งปูเป้ก็เป็นหนึ่งในคนที่ได้ยินเรื่องราวในแง่ลบๆอะไรแบบเนี้ยนะคะแล้วถามว่ามันมันมีผลกับความรู้สึกของเรากับคุณพ่อไหมมันก็ยังไม่มีมากจนจนจนเราโตแล้วเราได้เห็นว่าอ๋อคุณพ่อเป็นแบบนี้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 อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ว่าเหตุผลของการเป็นผู้ใหญ่ของเราเนี่ยจะมาตัดสินอะไรแบบไหนนั่นเองแต่ตอนเป็นเด็กเนี่ยมันก็ต้องดูว่า มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนจิตวิทยาเนาะถ้าฝ่ายหนึ่งเขาเขาเหมือนเสี้ยมใช้คำนี้ว่าเสี้ยมว่าโอ้โห พ่อเธอแย่แม่เธอเนี่ยไม่ดีมีชู้อะไรเงี้ยคือถ้าพูดกรอกหูเด็กไปเรื่อยๆแน่นอนค่ะเด็กจะต้องมีความคิดที่ไม่ไม่ชอบอีกฝ่ายอย่างแน่นอนเพราะว่าเขายังไม่สามารถแยกแยะเหตุผลหรือว่าอ่าเบื้องหลังเบื้องลึกอะไรที่แท้จริงของการเลิกกันของพ่อและแม่
เอออันหนึ่งที่ที่ไม่ว่าจะเลี้ยงเดี่ยวปกครองร่วมหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นเนี่ยเออไม่อยากให้พูดไม่ดีถึงอีกฝ่ายหนึ่งในทุกกรณีเพราะว่าคุณไม่จำเป็นต้องเอาเด็กเป็นพวกถ้าคุณอยากมีพวกคุณมีพวกเป็นเพื่อนคุณที่วุฒิภาวะเท่ากันคุณด่าสามีเก่าภรรยาเก่าให้เพื่อนฟังแค่ไหนอุ้ยเพื่อนด่าร่วมแต่ให้มันจบตรงนั้นเพราะว่าเพื่อนนี่คือยังไงก็เทมาเข้าข้างเราอยู่แล้วเพื่อนเราเนาะแต่ว่าการพูดให้ลูกฟังเนี่ยมันเหมือนแบบหยอดยาพิษให้ลูกกินอ่ะคุณผู้ฟังแล้วเด็กที่กินยาพิษจิตใจมันก็เป็นพิษอ่ะไม่อันเนี้ยคือไม่ว่าคุณจะเกลียดอีกฝั่งแค่ไหน อย่าทำเด็ดขาดจะทำอะไรอย่างอื่นก็ได้จะไปสู้กันในศาลจะสู้เรื่องเงินจะคือทุกอย่างที่คุณทำกับผู้ใหญ่ดิฉันพอรับไหวแต่ถ้าจะลามมาถึงเด็กแล้วไปแบบพ่อเป็นคนเลวแม่เป็นคนไม่ดีนี่อย่างนั้นอย่างนี้ไม่ต้องพูดไว้ให้เขาโตขึ้นมีวุฒิภาวะมากๆเรียนจบทำงานแล้วเนี่ยให้เขาไปรู้เองตอนโตเนี่ยมันไม่รบกวนการเจริญเติบโตในวัยเด็กของเขาอันนี้มุมของครูของดิฉันเนาะก็ขอละเว้นเด็กไว้ละกันเพราะว่าเห็นในข่าวว่าเห็นบอกว่าอาจจะมีคำพูดที่หลุดออกมาว่าไม่รักผู้ปกครองฝ่ายหนึ่งแล้วเออซึ่งอันเนี้ยถ้าเขาพูดจริงก็ก็เป็นอะไรที่น่าเศร้ามากนะถ้าคนที่ที่เลี้ยงเด็กมาแล้วเอาให้เด็กได้ต้องมีคำนี้หลุดออกจากปากน่าสงสาร
ค่ะเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อในเรื่องนี้นะคะคุยกันต่อนะคะเรื่องของสิทธิ์ในการปกครองลูกนั่นเองเราเห็นเรื่องนี้เป็นปัญหากันมานาน ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราอยากจะให้เน้นที่ประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นสูงสุดสำหรับเด็กนะคะ ไม่ใช่การเอาชนะคะคานกันระหว่างคนที่เป็นแม่และพ่อ
ใช่ คือในในในมุมมองของหนูดีเนี่ย ก็คือมองว่าผู้ใหญ่อะต้องอัพ วุฒิภาวะของตัวเอง เพราะว่าไม่ใช่ไม่ใช่ในคู่ที่เป็นข่าวอย่างเดียวนะคะ แต่หมายถึงว่าโดยทั่วๆไป เพราะบางทีเนี่ย พอคนเลิกกันบางทีมันมีอารมณ์ในด้านลบเกิดขึ้นเยอะใช่ไหมทำไมไม่เป็นอย่างนั้น คือความฝันของเราที่โดนทำลายจากภาพของครอบครัวที่เราตั้งใจไว้หรืออะไรใดๆก็ตามเนี่ย มันเกิดอารมณ์ด้านลบขึ้นค่อนข้างเยอะอยู่เนาะ แล้วบางทีอารมณ์ด้านลบเนี่ยมันมันผลักดันให้เราทำอะไรที่แบบ โอ้โห มันมันมันสร้างบาดแผลไม่ใช่กับคนอื่นอย่างเดียวกับตัวเราด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กด้วยความที่เขา เขามันเป็นช่วงที่เขาเจริญเติบโตทุกคนใช่ไหมคะ อย่างบางเรื่องสมมุตินะอ่าบางเรื่องเรารู้ตอนเด็กกับบางเรื่องเรารู้ตอนโตตอนแก่เนี่ย มันมีผลกับคุณภาพชีวิตเราต่างกันมากนะคะคุณปูเป้เมื่อวานอะพอพอเราดิฉันเห็นข่าวใช่ไหมคะแล้วก็มีประเด็นเรื่องคือคนเป็นครูมันจะมันจะรู้สึกแบบเออเงินเรื่องโรงเรียนเรื่องอะไรแยกไว้ส่วนหนึ่งแต่ถ้ามีคำว่าเด็กอะพูดว่าเขาอะไม่รัก พ่อหรือแม่ฝั่งที่ไม่ไม่ได้เลี้ยงเขามามีคำพูดแบบไม่รักแล้วจากที่ผ่านมารักอยู่ดีวันนึงไม่รักแล้วเนี่ยแล้วเป็นคำพูดที่ออกมาเป็นประโยคเลยเนี่ย
อืม
ดิฉันเนี่ยจะคาดเดาไว้ก่อนว่าฝั่งที่เป็นคนเลี้ยงเด็กเนี่ย เป็นคนพูดประโยคนี้แล้วเด็กก๊อปปี้เพราะเด็กจะไม่เด็กจะไม่ค่อยพูดขึ้นมาเอง
อืม ค่ะ
ค่ะ ทำให้หนูดีนึกถึงเคสหนึ่งคุณปูเป้คุณผู้ฟังก็คือเป็นเคสที่แบบนานแล้วนะคะหนูดีกับน้องสาวเคยอ่านสัมภาษณ์เอ่อเป็นผู้ชายผิวดำเป็นฝรั่งอเมริกันนี่แหละเป็นคนผิวดำก็มีอะไรโตมากับแม่เลี้ยงเดี่ยวเลยแล้วก็มีวัยเด็กที่ดีมากคุณแม่เลี้ยงมาดีมากเอ่อคุณแม่ให้ความรักเยอะมากแต่ว่าไม่รู้ว่าพ่อเป็นใครเพราะแม่ไม่เคยพูดถึงแต่ก็ไม่เคยพูดถึงทั้งในทางว่าดีหรือไม่ดีนะไม่เคยประณามพ่อเขาก็แค่คิดเอาเองในตอนโตขึ้นมาเนื่องจากชีวิตเขาดีมากว่าก็คงเลิกกันไปก็คงเป็นแม่คงไม่อยากพูดถึงก็ก็เลิกกันไปแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็แค่มีภาพในหัวว่าก็คืออาจจะเคยแต่งงานกันหรือเคยอยู่กินกันแล้วก็เลิกกันไปเออก็โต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 จนเรียนจบจนทำงานเลยจนนู่นนี่นั่นมารู้ตอนเป็นผู้ใหญ่มากๆแล้วว่าเขาเกิดจากการที่คุณแม่เนี่ยโดนข่มขืน อืม
อ๋อ
ไม่ได้มีความสัมพันธ์กันเลย
ค่ะ
ถ้าโดนข่มขืนคือเป็นเป็นเป็นคดีอาชญากรรมอันหนึ่งนั่นแหละ แล้วก็คุณแม่เลือกจะเก็บเขาเขาเสียใจมาก โกรธผู้ชายคนนั้นมากคนที่เขาเคยคิดมาตลอดทั้งชีวิตว่าคือพ่อ แต่ไม่ใช่ไงเป็นคนที่ทำร้ายคุณแม่ แล้วเขาก็ตกใจตัวเองว่าเขามี ดี เอ็น เอ ของแบบเรปพิสอะคุณปูเป้
อ่าอาชญากรนะ
คือแบบ โอ้อาชญากรที่ไปข่มขืนผู้หญิงอะครึ่งหนึ่งของ ดี เอ็น เอ เขามาจากอาชญากร แต่ว่าเขาแล้วเขาก็ตกใจว่าแล้วคือแต่ลองนึกภาพคุณผู้ฟัง ทั้งชีวิตวัยเด็กถ้าเขาโตมาแล้วคุณแม่หัวใจไม่ใหญ่มากเนี่ยแล้วคุณแม่เลือกจะพูดมาโดยตลอดว่าฉันเกลียดพ่อเธอเขาทำร้ายฉันเขาข่มขืนฉันพ่อเธอเป็นคนเลวพ่อเธอเป็นอาชญากรเนี่ย เขาก็จะไม่โตขึ้นมาเป็นผู้ชายที่ดีขนาดนี้แต่เขาบอกวันนี้คือเขาแบบเขารู้เลยเขาเป็นคนที่แบบดีมากเพราะคุณแม่ดีมากแล้วคุณแม่เลี้ยงมาดีมากวัยเด็กดีมากทุกอย่างดีมาก ก็เลยแค่เป็นอะไรที่แบบตกใจแต่ก็ยิ่งทำให้รักคุณแม่มากยิ่งขึ้นแล้วในที่สุดก็คือกลับไปใช้ชีวิตปกตินั่นแหละแต่ก็เลยอยู่ด้วยความ มหัศจรรย์ใจว่าแม่ฉันทำไมเป็นผู้หญิงที่แบบมหัศจรรย์ขนาดนี้เลี้ยงลูกของคนที่ข่มขืนตัวเองแต่ ให้ชีวิตที่ดีที่สุดกับเขาอันนี้คุณผู้ฟังแค่อยากจะบอกว่าบางทีอ่ะถ้าเราเป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วเราหย่าร้างกันหรืออะไรเนี่ยสิ่งที่อีกฝ่ายทำกับเราอ่ะมันควรค่าที่จะไปประณามให้ลูกฟังไหมถ้าเทียบกับเคสนี้เนี่ยจะบอกว่ามันมีคนจริงๆนะผู้หญิงที่เขา ที่เขาโดนทำร้ายหนักขนาดนั้นแต่เขาเลือกที่จะไม่พูดแม้แต่คำเดียวเพื่อมอบชีวิตที่ดีที่สุดให้กับคนที่เขาถือว่าเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของเขาเนาะก็อันนี้อึ้งนะดิฉันนะตอนที่รู้เรื่องนี้ก็แบบว้าว ว้าวถ้าเป็นเราอะเราโดนข่มขืนเราจะทำไงวะเราจะเราจะไม่เก็บเด็กไหมหรือถ้าเก็บเราจะไม่พูดได้ขนาดนี้ไหม
อืม
คุณแม่ดูดิโหดเพราะว่า
นั่นน่ะสิคะ เดี๋ยวให้คุณผู้ฟังนะมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้กันนะคะ ครอบครัวยุคใหม่เนี่ย มัน มันสมัยก่อน โอ้โห การหย่าร้างการแยกกันมันเป็นสิ่งที่ไม่ได้นะ อาย แต่เดี๋ยวนี้คือเน้นเรื่องความสบายใจ ความสะดวกใจ ดีกว่าอยู่แล้วทะเลาะ ทะเลาะกันให้ลูกได้เห็นเป็นปมนะคะ ต่างฝ่ายต่างก็แยกย้ายกันไป อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะปกติแล้ว ไม่มีใครหรอกค่ะที่อยากจะแยกทาง แล้วก็ อุ๊ย เราคบกันเพื่อวันหนึ่งจะได้เลิกนะ ฮิปฮิปฮูเร่ ไม่มีหรอกนะคะ แต่ว่าเมื่อวันนั้นมันมาถึงแล้วเนี่ย การที่จะใช้อำนาจในการปกครองหรือว่าคุณมีมุมมองอย่างไรว่าไม่ต้องมาแชร์กันก็ได้ ฉันดูแลหรือว่าก็ดีนะ ช่วยกันแบ่งเบา ความคิดเห็นของคุณในวันนี้ ถ้าโทรมาเป็นสายหน้าไมค์จะได้รับกิฟต์เซตจาก ยู เอฟ ซี Refresh น้ำมะพร้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ โทรมาได้เลยที่หมายเลขโทรศัพท์นี้ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า หนึ่ง แปด สี่ สาม ค่ะ
We love to share.
มาต้อนรับคุณผู้ฟังในสายกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณปูเป้
สวัสดีค่ะ เรียนสายกับคุณอะไรคะ
อ่า คุณปอมค่ะ
คุณปอมนะคะ คุณปอมอ่าทีมงานได้รู้นิดนึงคุณปอมเล่าเมื่อกี้เนาะว่าคดีความได้สิ้นสุดลงแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ก็คือว่าคือเริ่มเรื่องตั้งแต่คดีความตั้งแต่หย่าร้างเลยค่ะ จนมาถึงการขอขอ full custody ของของลูกสาว
อืมค่ะไหนลองลองสรุปได้ไหมคะว่าขั้นตอนมันค่อนข้างที่จะยุ่งยากเหนื่อยลำบากอย่างไรแล้วมันจะต้องอ่าใช้ระยะเวลานานไหม
เอ่อระยะเวลารวมรวมทั้งหมดนะคะใช้เวลาทั้งหมดสองปีนะคะในการหย่าร้างเนี่ยหนึ่งปี
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
พอพอต้องเล่าก่อนว่าพอหย่าร้างเนี่ยมันจะมีการเขียน statement ด้านหลังว่าคุณพ่อต้องทำอะไร คุณแม่ต้องทำอะไร ถ้าดูแลยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ระยะเวลาถ้าคุณพ่อหรือคุณแม่ท่านใดท่านหนึ่งไม่ไม่ทำตามในสิ่งที่ตกลงกันไว้ค่ะ จะมีระยะเวลาประมาณโดยเฉลี่ยนะคะ ประมาณหกเดือนถึงถึงหนึ่งปี ที่จะพิสูจน์ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยไม่ได้ทำตามข้อตกลงของอำนาจศาลที่ตั้งไว้ เราถึงจะขออำนาจการปกครองบุตร แต่มันการขออำนาจการปกครองบุตรมันไม่ใช่แค่แต่เรื่องตัวเงินอย่างเดียวค่ะ มันมีเรื่องของเอกสารต่างๆ โดยเฉพาะถ้าลูกไม่ได้กำเอ่อไม่ยังไม่บำเอ่อบรรลุนิติภาวะค่ะ จะต้องมีเรื่องเซ็นเอกสารการทำพาสปอร์ต หลาย ๆ เรื่องที่คุณแม่หรือคุณพ่อที่เป็นคนเลี้ยงดูเด็กจะต้องตัดสินใจแต่เพียงผู้เดียว
อืม
เนี่ยปอมก็เลยตัดสินใจว่าณตรงนี้ถ้าถ้าเราไม่สามารถที่ถ้าลูกเราไม่สามารถมีพาสปอร์ตได้ หรือทำอะไรได้โดยการตัดสินใจคนเดียวไม่ได้เนี่ยก็เลยยื่นเรื่องขอเอ่อ full custody ไป
ค่ะนะคะตอนเด็กๆจำได้ปูเป้นี่ก็คือว่าสมัยก่อนกฎหมายยังค่อนข้างเข้าข้างผู้ชายเวลาจะไปต่างประเทศอะไรเงี้ยแม้จะหย่ากันแล้วกฎหมายก็ต้องบอกว่าให้คุณพ่อมาเซ็นยินยอมด้วยอะไรแบบนี้ก็เลยคุณปอมมองว่าอันนี้มันค่อนข้างที่จะ
เป็นอยู่
อืม
เป็นอยู่คุณพี่ปุ๊เป้แต่ว่าคุณปุ๊เป้แต่ว่าเรารู้สึกว่าเออถ้าถ้าเราได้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 ความสะดวกสบายตรงนี้ให้กับลูกเราอ่ะเราก็เลยตัดสินใจที่จะยื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแล้วแล้วเป็นอย่างไรบ้างคือถ้าถ้าอย่างในข่าวที่เราได้ติดตามกันนะคะของกรณีคนดังสองคนเนี้ยคุณปอมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับการที่อ่ะยังยังไม่ได้มีการจดอำนาจในการปกครองบุตรนะแต่ฝ่ายชายเขาก็มีการส่ง
อืมคิดว่าเอ่ออำนาจการปกครองอยู่กับจริงๆแล้วอะค่ะอยู่กับท่านไหนก็ได้เพราะจริงๆแล้วสุดท้ายอะมันมันอยู่ที่มันมันอยู่ที่ความรักที่เรามีให้ลูกมากที่สุดมากกว่าคือคือถ้าถ้าคุณได้อำนาจปกครองบุตรมาแต่ได้มาเพื่อที่ชนะฝั่งใดฝั่งหนึ่งแล้วได้ได้ปกครองบุตรมาแต่คุณเลี้ยงดูเขาไม่ได้ความรักเต็มที่เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์เลยกับอำนาจตรงนี้
อืมค่ะคุณหนูดีคะ
ค่ะ คือคือตัวหนูดีมองว่ามัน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 อยู่ใช่ คือมันอุ้ยไม่กล้าคอมเมนต์เลย <laughs>
อ้าว ยังไงคะ
ใช่ใช่แต่มันก็พูดยากเนาะเพราะว่าบางทีเราเราเห็นหลายๆเคสที่ฝ่ายคุณพ่อเนี่ยมีหายไปเลยทิ้งไปเลยขนาดศาลสั่งก็ยังไม่ยอมทำกับพ่อที่เขาอยากที่จะเข้ามาอยู่ในชีวิตลูกไม่ใช่แค่คือเขาอยากที่จะช่วยให้เด็กคนนี้เติบโตมายิ่งถ้าเกิดว่าเป็นคุณพ่อกับลูกชายเนี่ยบางทีมันเห็นภาพอะตอนโตเป็นหนุ่มอยากทำนู่นทำนี่ด้วยกันคือเห็นภาพในอนาคตไปแล้วแล้วถ้าต้องถูกหั่นออกไปจากชีวิตเนี่ยมันเหมือนสูญเสียเพื่อนหรือว่าคนที่รักที่สุดคนหนึ่งไปบางทีมันก็ก็ทำร้ายจิตใจเหมือนกันเนาะเพราะเพราะดูดูทรงแล้วอาจจะมีการแยกห่างออกจากกันเหมือนค่อนข้างชัดเจนอืม
โอ้แต่ถ้าในข่าวแยกห่างนี่ปอไม่คิดในความรู้สึกส่วนตัวคือเด็กต้องการเด็กต้องการทั้งสองท่านนะคะจริงๆอย่างในในเคสของปอมแม้กระทั่งเป็นลูกสาวเนี่ยจะเห็นได้ว่าถึงแม้ว่าเราให้ความรักเขาหรือแม้แต่ว่าเราไม่เคยพูดเรื่องเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการให้ร้ายอีกฝั่งนึงเนี่ยก็จะเห็นเสมอว่าลูกสาวอะค่ะเวลาที่เขาไปเจอลุงหรือเวลาที่เขาไปเจอเพื่อนๆที่เป็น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 เพศชายค่ะเขายังต้องการเหมือนกับต้องการความรักจากใจฝั่งหนึ่งซึ่งไม่ใช่ไม่ใช่ผู้หญิงอยู่เช่นมันมีลึกๆที่เขาต้องการตรงนั้น
ค่ะ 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 ใช่ใช่มันมันมันมีความสมดุลความ balance ด้วยเพราะว่าอย่างที่โตมากับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคุณแม่ก็มีเพื่อนผู้ชายเยอะคุณแม่ก็ยังบางทีก็ยังพูดบอกเออมันก็ดีนะหนูจะได้เห็นแบบว่าใช้คำว่า male figures ก็คือเป็นแบบเออผู้ชายที่ที่เป็นคนดีๆในชีวิตเขาเนี่ยที่หนูได้เห็นดีก็เออเราก็ได้เห็นได้ใกล้ชิดสนิทกับพี่หลายๆคนเนาะรู้สึกว่ามันแทนคำว่าพ่อไม่ได้หรอกแต่ว่ามันก็มันมันใช่ค่ะเราก็อยากเห็นทั้งสองเพศอ่ะไม่ได้อยากอยู่ในโลกที่มีแต่ผู้หญิงอย่างเดียวแล้วก็นอกจริงๆอืมก็โหแต่แต่แต่ในเคสอย่างอย่างที่เราเห็นในข่าวเนี่ยดิฉันก็ก็ลุ้นว่าในที่สุดทุกอย่างจะจบลงแบบเด็กเด็กได้ประโยชน์สูงสุดไม่ใช่ว่าฝ่ายแม่หรือฝ่ายพ่อได้ประโยชน์คือเอาเด็กเป็นที่ตั้งเลยแล้วก็อย่าพูดอะไรไม่ดีเกี่ยวกับอีกฝ่ายให้ฟัง
ใช่ใช่ค่ะ
นะคะ
ที่สงสารเด็ก
ใช่ใช่นี่เห็นด้วยกับคุณหนูดีมากเลยคือไม่ว่าอะไรก็
อืม
ก็แล้วแต่คืออย่าพูดไม่ดีของอีกฝั่งเนี้ยให้ลูกเราฟังค่ะเพราะว่าเพราะว่าความรักอ่ะ
อืม
ทำให้เขาเติบโตมาได้ด้วยดีอ่ะอย่าไปพูดเอาเอาเมล็ดความเกลียดชังไปใส่เขา
ค่ะ อย่างของคุณปอมเองเนี่ย ทางอดีตสามีเขาก็ไปมีครอบครัวใหม่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะเขาไปมีครอบครัวใหม่แล้วสิ่งที่ปอมบอกทีมงานไปคือสิ่งที่เราไม่เคยพูดเลยไม่คือคุณพ่อเนี่ยไม่เคยเจอน้องเลยสองปีตั้งแต่เรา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 เลิกทางกันตั้งแต่อยู่ในกระบวนการศาลนะคะแล้ววันหนึ่งที่เขามาขอเจอเจอลูกเราก็โอเคได้แล้วก็ทางคุณพ่อก็มีน้องใหม่ด้วยซึ่งเราก็ไม่เคยบอกลูกเราว่าเขาคุณพ่อมีน้องใหม่นะพ่อรู้สึกว่ามันต้องเป็นสิทธิ์ของคุณพ่อที่จะเป็นคนบอกลูกว่านี่คือน้องสาวของคุณนะแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
วันที่เขาพบกันอ่ะลูกเขาเข้าไปกอดกันแบบ
อืม
เข้าไปคุยกันยิ้มแล้วก็กอดกันซึ่งมันเป็นภาพที่แบบมันดีมากแบบเอ้ยเอ้ยเราทำถูกแล้วนะเราเราทำถูก
โอ้โห
ค่ะ
โอ้ทำจริงๆทำถูกมากๆมันเป็นมันสามารถเป็นเซอร์ไพรส์ในทางดีหรือทางร้ายก็ได้แต่ว่ามันกลายเป็นสิ่งที่ดีแล้วโอ้ชอบขอบคุณมากชอบมากที่ให้เกียรติให้คุณพ่อเป็นคนเป็นคนพูดอะเนาะมันแบบ
นะคะ
ใช่ใช่ค่ะเขาต้องเป็นคนพูด
อืม นะคะ โอ้โห ขอบคุณมากเลยที่วันนี้ได้โทรมานะคะ ได้รับไปเลยค่ะ ยู เอฟ ซี Refresh น้ำมะพร้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบรนด์แรกของน้ำมะพร้าวไทยที่ได้รับรางวัลการันตีความอร่อย Superior Taste Award ติดต่อกันถึง สาม ครั้ง
Congratulations!
เดี๋ยวถือสายคุยในเรื่องการรับของรางวัลกับเจ้าหน้าที่ของเรานะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ และในช่วงนี้นะคะ ขอบคุณ ยู เอฟ ซี Refresh ด้วยนะคะ เรียกได้ว่า โอ้โห ได้รับรางวัลจากสถาบันด้านรสชาติชั้นนำระดับโลกขนาดใหม่กล่องเล็ก สองร้อย มิลลิลิตร อร่อยพกพาสะดวก มีจำหน่ายแล้วนะคะ ที่ ไลน์ at ยู เอฟ ซี Online Lazada และ Shopee ค่ะ
We love to share.